ถามดร.ธนกรก่อนเลยค่ะว่าทางกองทุนสื่อสร้างสรรค์มองเห็นศักยภาพหรือความน่าสนใจยังไงถึงได้เข้ามาสนับสนุนโปรเจกต์หนังเรื่องนี้ค่ะ
ครับก็สื่อภาพยนตร์ก็เป็นสื่อหนึ่งที่เราก็เห็นว่าสามารถที่จะสร้างผลกระทบเชิงบวกทางสังคมนะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้าง รายได้นะครับที่เป็นตัวเงินนะครับรวมถึงสามารถที่จะสอดแทรกนะครับต้นทุนทางวัฒนธรรมของดีในประเทศไทยในรูปแบบต่างๆนะครับอย่างเรื่องนี้ก็อย่างน้อยเนี่ย location ที่ไปถ่ายนะครับจังหวัดสุโขทัยนะครับเป็นพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ด้วยเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราให้ความสำคัญมากๆกับสื่อภาพยนตร์แล้วก็เป็นความพยายามที่ กองทุนจะส่งเสริมให้มีการผลิตภาพยนตร์นะครับเชิงสร้างสรรค์โดยคนไทยเองนะครับ ทุกปีนะครับอย่างน้อยในปีหนึ่ง 2-3 เรื่องนะครับซึ่งก็พระร่วงก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอันหนึ่งนะครับวันนี้ก็รอการตอบรับนะซึ่ง เราก็ประเมินว่าน่าจะได้รับการตอบรับที่ดีมากครับ
คุณอนาวินล่ะคะ
ครับผม
จากเป็น ละครเวทีที่โด่งดังมากกลายเป็นหนังหยิบเรื่องนี้มาทำ
ครับ ก็ตอนอย่างที่แจ้งครับว่าตอนทำละครเวทีอะครับเราก็ได้ทำการ research ค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วพระร่วงเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดของคนไทยโดยเฉพาะคนสุโขทัยนะครับแล้วมันก็ยังมีทั้งตำนานเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์หลักฐานทางโบราณคดีที่สามารถนำมาเรียกว่า adapt แล้วก็มาทำเป็นภาพยนตร์เพื่อจะให้ได้เข้าถึงซึ่งประชาชนทุกคนในประเทศไทยครับแล้วหวังว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นอกจากว่าจะอยู่ในประเทศไทยแล้วอยากจะให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งที่จะออกไปสู่สายตาชาวโลกด้วยครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์ไทยนะครับที่นำเสนอเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของสมัยสุโขทัยครับ
จริงๆมันจะส่งเสริมอะไรบ้างคะมันเรื่องราวเกี่ยวกับสุโขทัยด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่เรื่องของ ความรัก ความผูกพันสัจธรรม ของอำนาจนะครับซึ่งเราจะเคยชินกันว่าที่ใดมีอำนาจที่นั่นมีการแย่งชิงแต่ที่สุดเนี่ย ความรักหรือความเห็นคุณค่าของแผ่นดินที่สูงกว่าอำนาจเนี่ยในที่สุดเนี่ยพี่น้องที่ทำท่าดูเหมือนว่า จะทะเลาะกันขัดแย้งกันก็กลับมารักกันแล้วก็ผมว่าทุกเรื่องนะครับอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะครับ การท่องเที่ยวนะครับ วัฒนธรรมนะครับ เรื่องราวในประวัติศาสตร์รวมถึง สิ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่าเรามาถึงวันนี้ได้เนี่ย มันมีความต่อเนื่องของประวัติศาสตร์นะครับที่คนรุ่นเก่าเขาได้ต่อสู้แล้วก็พิทักษ์รักษาไว้ครับ
พี่นัทเห็นว่ามันไม่อิงประวัติศาสตร์มากมันอิงบ้างตรงไหนมุมไหนบ้างคะที่นำมาใช้
คือจริงๆเวลาที่เราเห็นประวัติศาสตร์เรื่องพระร่วงเรื่องสุโขทัยนะมันก็จะประกอบไปด้วย คือเวลาคุยกับคนสุโขทัยเรื่องพระร่วงเนี่ยจะมีแบบ กฤษดาภินิหารเป็นเรื่องปรัมปราหรือว่าเป็นเรื่องแบบซูเปอร์ฮีโร่ไปเลยเนี่ยก็เยอะนะฮะตอนนี้มันก็จะมีส่วนที่มันเป็นหลักฐานที่เราจับต้องได้ทางประวัติศาสตร์พวกจารึกต่างๆนะฮะแล้วก็เวลาที่เราทำงานนี่เราก็จะเน้นว่าอะไรที่มันเป็นบันทึก แล้วก็การค้นพบหรือว่าการตีความใหม่ๆ ที่มันมีหลักฐาน cross check กันไปมาเนี่ยเราก็จะยึดตรงนั้นไว้เป็นแกนแต่แล้วมันก็จะมีที่ว่างให้เราจินตนาการแล้วก็เติมเต็มตรงนั้นเข้าไป แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าเราพยายามที่จะเข้าไปนั่งในหัวของ สองตัวละครไม่ใช่สองบุคคลในประวัติศาสตร์นะฮะพ่อขุนบางกลางหาวกับพ่อขุนศรีอินทราทิตว่าตอนนั้นคิดอะไรยังไงอยู่ และความคิดเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญเนาะไปเวลาที่บ้านเมืองมันจะเดินไปข้างหน้าได้เนี่ยมันใช้ความคิดนำก่อนค่ะแล้วก็มันเป็นความคิดที่เราน่าสนใจแล้วทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าสังคมไทยอ่อนแอเนี่ยเราจะกลับไปหาสุโขทัยเสมอ มันมีความคิดในเชิงมนุษยนิยมในเชิงอะไรที่มันน่าสนใจมากเราก็เลยคิดว่าจะต้องนำเสนอเรื่องนี้ในลักษณะที่มันร่วมสมัย แล้วก็พยายามใช้ศักยภาพของทุกคนสงกรานต์โผล่มาสงกรานต์ทำเพลงให้สงกรานต์สงกรานต์บอกพี่นัทมันดีได้กว่านี้อีกเฮ้ยสงกรานต์นำเลย ตื่นเช้ามาไม่ถ่าย อะไรอย่างเงี้ยนะส่วนแก๊ปเนี่ยผมก็แบบจริง ๆ แล้วผมเข้าใจมาผิดมาตลอด คือเราเจอเขาเป็นคน nice แล้วเราบอกเฮ้ยแก๊ปเหมาะกับบทนี้พี่ว่าแบบเป็นน้องที่แบบนะเป็นคน nice อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ทางมาตลอด
ทางมาตลอด
ค่ะมากันที่นักแสดงดีกว่าค่ะแต่ละท่านบทบาทความเป็นมา สลับที่นิดนึงค่ะ
โอเค
ให้นักแสดง
สลับ
โอเคเชิญเลยลูก
ไปไหนกันนะคะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามากลาง
ครับ ครับ
ก็มันมีสอง part นะครับจะเป็น part ปัจจุบัน part ปัจจุบันแล้วก็ part อดีต อย่างที่เห็นในตัวอย่างไปส่วนใหญ่จะเป็น part อดีตซะส่วนใหญ่ของ part อดีตก็จะเป็นพญาผาเมือง เป็นคนที่ใช้ กำลัง ตัดสินทุกอย่าง อันนี้จะเป็นในแง่ของกำลังส่วนฝั่งพี่แก๊ปนะครับ
ครับก็ผมจะเป็นขุนบางกลางหาวครับ ก็เต้ยเขาเป็นสายกำลังสายบู๊ผมก็จะเป็นสายบุญ แล้วก็โดยเรื่องก็อย่างที่เราเห็น teaser ไปครับ มันเหมือนเขาเกริ่นมาว่าเป็นศึกที่แย่งชิงบัลลังก์กัน ก็คือ คุณศรีธนำถุมหรือว่าพ่อของสอง character เนี่ยครับก็คือเสียไปแล้วก็ทีเนี้ยมันจะตกอยู่ที่ใคร แล้วมันก็จะมีเรื่องของ การแย่งชิงกันความเข้าใจกันรวมถึงมีอีกหนึ่งตัวละครลับ ที่ก็อาจจะมามีส่วนในการแย่งชิงด้วยครับ
ใส่โอค่ะ
ใช่
เป็นไงครับสงกรานต์ครับ
ของผมก็จะมาแบบเหมือนแบบ คือถ้าเกิดเขากำลังแย่งชิงกันอยู่เหมือนเราเล็งมานานแล้วว่าเอ๊ะนี่คือโอกาสของเราหรือเปล่านะ ถ้าเราเสียบเข้าไปแล้วเราจะได้เลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นทางนั้นมากกว่า จริงๆจริงๆตัวละครผมเนี่ยเหมือนไม่ได้พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่อยากได้ทุกอย่างที่ใช่ครับทะเยอทะยานมากแล้วแบบอยากได้ทุกอย่างที่เขามีอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันควรจะเป็นของสายเลือดเขา อะไรอย่างเงี้ยเราพยายามจะแบบว่า เฮ้เรา หรือเราจะแบบ หรือเราจะไม่ใช่คนไม่ดีนะไปเถียงตัวเองด้วยว่าแบบเฮ้ยเราคนไม่ดีหรือเปล่าไม่ใช่สิแต่ทั้งหมดทั้งมวลน่ะที่มันดีขึ้นได้มันเป็นเพราะเราหรือเปล่า ฉะนั้นแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมันควรเป็นของเราเปล่านะ
เออมันควรเป็นเราโว
มันควรเป็นเราเราควรเป็นเราโวหรือเปล่า
ชิงเลย
ก็ต้องชิงเพราะสองคนนี้ก็เถียงกันอยู่นั่นน่ะว่าบ้านเมืองก็ไม่ดูแลเราเป็นคนดูแลทำไมไม่เป็นของเราล่ะ
อยู่ๆก็เคลมมาอย่างนี้เลย
ใช่
อยู่ๆเคลม
สุโขทัยโวแล้วไปที่นครธมค่ะ คุณเพชรใช่ไหม
เพชร
เพชร
เป็ด
เป็ด
ใช่ครับภาษาเขมรก็คือเป็ด
เรื่องนี้รับบทยังไงคะ
เป็ด
នៅក្នុងរឿងហ្នឹងស្អីកញ្ញាពេជ្រដើររឿងជាតួមិញ
អូចរិតតួអង្គ
ហ្នឹងហើយចរិតតួអង្គ
ចរិតតួអង្គខ្ញុំសម្ដែងជាព្រះនាងសុករៈទាក់ទងទៅនឹងរឿងសម័យបុរាណដែលមានភាពក្លាហានអង់អាចហើយខ្ញុំត្រូវមកពីនគររបស់ខ្ញុំមកនគរសុខាតីហើយពីសម័យខ្ញុំក៏មានស៊ីនសម័យបែបបច្ចុប្បន្នដែរប៉ុន្តែដូចជាមិនសូវជាមានច្រើនម៉ានទេ
ครับก็สำหรับคุณเพชรนะครับก็แสดงเป็นนางสุขระครับก็จะมีเป็นพระธิดาของพระมหากษัตริย์นะครับที่ถูกส่งมาจากนครธมนะครับก็จะมีความกล้าหาญแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีซีนในฉากปัจจุบันด้วยแต่ว่าก็จะไม่ได้เยอะมากครับแต่ว่าก็รู้สึกมีความพึงพอใจกับบทบาทที่ได้รับ
เป็นครั้งแรกไหมคะที่ได้มาร่วมกับประเทศไทย
ការសម្ដែងខ្សែភាពយន្តរឿងហ្នឹងជាម្ដងអត់ធ្លាប់សម្ដែងរឿងនៅក្នុងប្រទេសថៃពីមុនមកទេ
រឿងលើកទី1របស់ខ្ញុំខ្ញុំអត់ដែលមកថតនៅខាងប្រទេសថៃទេ
ครับก็จะมีผลงานแต่ที่ประเทศกัมพูชาครับก็อันนี้เป็นผลงานแรกเลยที่สร้างอยู่ในประเทศไทยครับ
ไปที่คุณเนทนะคะ
เนท
นะคะเป็นไงครับ
บทบาทตรงนี้
ค่ะใน part ปัจจุบันรับบทเป็นนินค่ะก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำอาชีพประมาณหนึ่งมีอาชีพที่ยังไม่เปิดเผยละกันนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าโชคชะตาพาไปจับพลัดจับผลูมาเล่นละครเวทีอยู่ดีๆก็ได้เข้ามาใน production นี้ค่ะแล้วก็มารับบทเป็นนางเสืองนางเสืองเนี่ยก็เป็นเหมือนหญิงสาวชาวบ้านค่ะที่มีความเขาเรียกว่าอะไรมีความแข็งแกร่งมีความต่อสู้มีแล้วก็มีความมั่นคงในความรักด้วยค่ะประมาณนี้
ได้เมื่อกี้ได้เห็นเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ มี part ร้องเพลงนิดหน่อย ก็จะเป็นพูดถึงความรู้สึกของตัวนินในช่วงเวลานั้น
มันทำให้รู้สึกว่ามัน musical ด้วยหรือเปล่าในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะมีกลิ่นอาย มีกลิ่นอาย ซึ่งสำหรับเนทอะตัวเนทรู้สึกว่ามันเป็น part ที่ขยายความรู้สึกของตัวละครได้ดีอะค่ะ บางทีคนเรามันไม่สามารถที่จะพูดออกมาเป็นคำพูดได้ทั้งหมด มันอาจจะออกมาผ่านเสียงเพลง ผ่านโน้ตเพลง ผ่านเมโลดี้อะไรต่างๆ ที่มันช่วยขยายความรู้สึกตรงนั้นได้ดีอะค่ะ
พี่ตั๊ก
ค่ะ
เรื่องนี้ทำบทบาท
เป็นตาแก่คนหนึ่ง อย่างที่เห็นเมื่อกี้ ตาแก่ที่ชื่อว่ามั่นเมืองค่ะก็จริงๆก็จะบอกว่าถึงจะมียศตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นความก็เรียกสายแล้วสายบุญสายบูแล้วจะบูจะบุญกันแล้วแต่ก็เป็นสายรักในความเป็นชาติ เรารักในความเป็นชาติ ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวเชื่อมอะครับ ว่าจากรุ่นหนึ่งไปอีกรุ่นหนึ่งความเป็นตาแก่ของเราอาจจะเป็นคนที่อาจจะถูกว่ามองว่าล้าหลังก็ได้เนาะหรืออาจจะมองว่าร่วมสมัยก็ได้เนาะ งั้นดูแล้วกันว่าตาแก่คนนี้จะมีบทบาทอะไรในนี้บ้าง
ท้ายนี้ให้ฝากค่ะ อยากให้ นักแสดงนำไหมคะดูโอไหมคะ
ได้
ฝากเป็นภาษาสุโขทัยอีกรอบหนึ่ง สำเนียงสุโขทัย
เอาอีกรอบหนึ่ง สู่เจ้า มาดูพระหลวงมหาศึกสุโขทัยกันเยอะๆเนอะ ไม่ดูไม่ได้เองนะ
เป็นไงครับ เห็นภาษาสุโขทัยแล้วสละสวยขนาดนี้ เพราะฉะนั้นรีบเข้ามาดูนะครับ เข้ามาชมกันนะครับ รับรองครับผมสนุกสนานแน่นอนครับผมวันที่ 29 พฤษภาคมนี้ครับทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับนะครับ